มามันสิมาตีเพิ่น เพิ่นว่าเอาแม่กับมึงนี่ ว่าสิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊เตียน เอ้ย เจ๊เตียนเอาผ้าปิดหน้าเด้อ เจ๊เตียนจ้า เจ๊เตียนกำลังเฮ็ดขนมเด้อจ้าเด้อ กำลังเฮ็ดขนมจ้า แต่ว่าก็คือป้องกันโรคโควิด ป้องกันน้ำมูกเหี่ยเด้อค่ะเด้อ เจ๊เตียนก็เลยปิดปากแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาสิกลับกล้องเด้อค่ะเด้อ บัดที่นี่เฮาสิถ่ายรีวิวนะคะ การเฮ็ดขนมให้ FC พี่น้อง FC ของเจ๊เตียนและเจ๊ฟ้าเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ว่าเป็นจังใดนะคะ
ในการได้เนาะ เฮ็ดพร้อม คนห่อไปพร้อม มันต้องเฮ็ดตามขั้นตอนเด้
ตอนนี้กำลังปั้นเด้อจ้าเด้อ ขนมกำลังปั้น เจ๊เตียนกำลังปั้นขนมจ้า นี่แหละค่ะ คือขนมนะคะ ที่เฮากำลังที่ห่อขนมมื้อนี้ อันเขาเอิ้นหยังฮะ ห่อข้าวสากบ่
ห่อข้าวยังอ่ะ
ห่อข้าวสาก ห่อข้าวรอบที่สองนี่คือห่อข้าวสากนะ นี่กำลังปั้น หม้อบักใหญ่หนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะ หม้อบักใหญ่หนึ่งค่ะ อันนี้เด้อ เอามาเฮ็ดแบบว่าให้มันได้กินหลายๆ เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีก นี่แหละค่ะ ก็คือเฮานะคะ เริ่มปั้นแล้วค่ะ เจ๊เตียนเพิ่นก็ปั้นขนมค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ปั้นขนมนะคะ สำหรับแผนกเครื่องปรุงเด้อจ้ะเด้อ แผนก เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน แผนกยายนี่เราตำหยัง
ไฟก็บ่ทันได้ดัง
ยายนี่เราตำ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดไส้เค็มค่ะ เห็ดไส้เค็มค่ะ อันนี้ไส้เค็มนะคะ อันบ่ได้ซื้อหมูบดเด้อค่ะ มื้อนี้ตำเองฟักเองนะคะ ฝีมือยายเฒ่าตำเอานะคะ อันนี้ก็คือเฮาสิเฮ็ดขนมไส้เค็มค่ะ บ่ย่องเบิ่งคักเด้อ ความหรูความหราครัวก็คือมันเป็นบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้พยานน้ำมูกไหลลงไป <laughs> อิ๊ว
เบิ่งท่าเฮ็ดเลย
เออ ท่าเฮ็ดขนมค่ะ บ่ต้องพิจารณาหยัง เฮ็ดเอาแต่ว่ามันแซ่บอย่างเดียว หนึ่งสุกแซ่บอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็คือนะ ขนมค่ะ ไส้เค็มนะคะ อันนี้ก็คือไส้เค็มนะคะ ไส้เค็ม เดี๋ยวเราจะทำเครื่องปรุงนะคะ ไส้เค็มนะคะ
คงว่าสิบ่เฮ็ดหลายเนาะ สิ
สิเอารถสิมายามมื้อแลง เตรียมของไว้ มาจนค่ำโล อ้าว สิไปหรือบ่ไป โอ้ย ถือผู้เฮ็ดเฮ็ดแต่นุ
ค่ะ อันนี้เด้อค่ะเด้อขนมค่ะ ขนมเจเตียนเพิ่นปั้นแล้วจ้ะอันนี้ปั้นแล้วค่ะนี่ค่ะ ปั้นแล้วมือกันล่างเลยเด้อจ้ะเด้อเอาเด้อค่ะให้ปั้นนั่นแหละจ้ะเจ อ๋อจ้ะอันนี้ค่ะเจเตียนแล้วปั้นไว้ให้แล้วนี่เป็นแท่งคือดูใส่กรอกเลยนะคะนี่ค่ะปั้นซ้ำนี่จ้ะเออก้าวเข้าไปแข้งขานั่นโอ้ยไม่ไงจะมาเกาอีหยังหรอก โอ้ยเราคาดอีหยังเนาะไม่ใหญ่เอ้ยนี่ค่ะปั้นเออ
มุดดินต่อสิ
ตายตายตาย
ทั่วโลกนะทั่วโลกทั่วโลก
มุดดินต่อ
แล้วเกาแข้งเกาขาค่ะแม่ยายขอเราเป็นเบาหวานนี่ค่ะ ปั้นขนมค่ะนะคะ อันนี้คือเห็ดใส่เข้มนะจ๊ะอันนี้นะคะเห็ดใส่เข้มค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูของเราวันนี้เห็ดบุญนะคะมื้ออื่นนี่เป็นบุญห่อข้าวสากนะคะก็เลยเนี่ยค่ะ มาเทมาเดี๋ยวปั่นซอยจ้ะ เพื่อเราเนียนค่ะ
พี่เว้ย
นี่ค่ะ อันนี้ก็เลยให้เฮ็ดขนมใส่เข้มใส่หวานบ่อยากกินหลายแล้วนะคะ ก็เลยบ่อยากไม่ใหญ่แล้วก็ตำใส่อยู่นะคะบ่ได้
นี่ไม่แข็ง
นะ
แข็งหรอกมันสิแข็งเลยอ่อนๆ
พอดี มันเป็นแป้งชุบแล้วป่ะเอออ่า
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเฮาปั่น
แป้งมันชุบ
เอาก้อนใหญ่หลายมันก็บ่คักนะคะเอาก้อนใหญ่หลาย
แข็งหลายมันก็
มันก็บ่คักนะคะก็ปั่นซ้ำนี่
หืม
แข็งหลายมันก็
แหละค่ะ
บ่มันนิ่มอยู่
แป้งนิ่ม
บ่แม่นว่า
นี่ค่ะ นี่แหละค่ะอัปเดตให้กับผู้ที่ติดตามนะคะ ช่องเจ๊ฟ้านะคะ ฝากกดติดตามได้เด้อนะคะ ฝากเบิ่งให้จบแน่นะคะเพราะได้ค่าลิปสติกกับบ่จักเลยนะคะ นี่นะคะเนาะนี่นะคะ ปั่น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 ค่ะ ปั่นขนมจ้า นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเขาปั่นขนมนะคะนี่บ่ต้องเอาก้อนใหญ่เพราะว่าไปเห็นแล้วมันก็คือใบตองบางเทื่อใบตองมันก็สั่นนำนะคะห่อกันยาก แต่ยังบางใหญ่บ่จ้ามีเตียน
บ่
บ่ใหญ่บ่ว่าของข่อยเองนะ ค่ะนี่ละค่ะ อันนี้ก็คือเฮ็ดขนมค่ะ ขนมใส่เข้มค่ะนี่เนาะก็ หม้อใหญ่นึงค่ะ กินหลายครอบครัวนะคะเนาะเจเตียนเพื่อก็สิเอาเมื่อบ้านพ่อเมื่อฝากป้ากับลุง บ่ได้อยู่บ้านเดียวกันได้นะเพิ่นมาสวนมายามไส้เพิ่นนะเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดขนมนำสิฝาก
ใช่สิได้สานใหม่เลย ใช่เขาเว้ย
นี่ค่ะอันนี้เพิ่นคั่นเรียบร้อยแล้วขนมนะคะเฮาก็มีแต่เนียนบ่ตอนมันเนียนงามบอกเพราะว่าหยังเพราะว่าอันบางคนนี่อู้ยอันเพิ่นเนียนเนียนคักเนียนแน่เลยค่ะ บ่ค่ะอันนี้เพราะว่า <laughs> ที่ใดก็เอาไปใส่ใบตองคือเก่านะคะเนาะ
เราไม่ได้ทำขายเราทำ
นะคะเราทำอันนี้เราทำกินค่ะ ถ้าไปซื้อมันก็แพงลงทุนเนี่ยเท่านี้นะคะถ้าไปซื้อกับเบิ้ลหลายกว่านี้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะช่วงนี้นะคะเนาะอันนี้นะคะ นี่นะคะคือขนมค่ะขนมขนมค่ะเฮ็ดขนมค่ะ อันนี้ขนมใส่เข้มใส่เข้มบ่แม่นใส่ถั่วเหลืองเด้อค่ะเด้อเป็นไส้หมูนะคะไส้หมูบดนะคะใส่กับเครื่องปรุงนะคะใส่เบิดสักกระเบือยันเรือรบอันใดมาสิแซ่บเฮากับใส่นะคะ
ใส่น้ำตาลเกลือ
นี่นะคะอันนี้เนาะค่ะเนาะ เจ้เพิ่นถนัดนะคะแต่ก่อนเพิ่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานอยู่อันร้านเฮ็ดขนมเพิ่นก็เลยถนัดคั่นนะเจ้ฟ้าบ่ถนัดคั่น ขันมือก็บ่เปื้อนเด้เพิ่นขันแนวใดนะเพิ่นมีสูตรของเพิ่น
เออเฮาบ่ได้เปื่อน
เออ
บ่เปื้อนเลยใส่น้ำมัน
นั่นล่ะนะคะอันนี้
บ่แป้งมันก็สุกนำ
บางคนนี่ขันเนอะจักแป้งจักหยังเต็มมือเต็มอันนั้นอยู่
อันที่แรกแต่ของข้าก็บ่ได้มีแปะบ่ได้มี
แม นคือเฮาใส่น้ำร้อนเฮาบ่ได้ใส่น้ำเย็นถ้าใส่น้ำเย็นน่ะมันสิติดมือ มาเจมา มาเจมาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่ะ อันนี้ก็คือปั้นขนมค่ะ ปั้นขนมค่ะคุณจ๊ะค่ะว่าปั้นขนมบะคะปั้นขนมค่ะ เตรียมโตสิเฮ็ดขนมนะคะตอนนี้รอใส่เยอะ <laughs> นะคะ
ยาวเลยว่าแม่น
นี่เลยค่ะ บุญห่อข้าวสากรอบสุดท้ายค่ะ
พอเข้าใจ
<laughs> ห่อข้าวสากค่ะก็เลยเฮ็ดกินเองค่ะ นัดว่าสิเฮ็ดก็บ่เฮ็ดมาก็เลยบ่ได้เตรียมอุปกรณ์ได้มาหาซื้อบ้านนอกเอานะคะพยายามดอกอุดหนุนไทบ้านเฮานะคะ เขาก็ได้บ่หลายดอกกำไรบาท2 บาท3 บาทแล้วแต่ <laughs> เนาะนะ ดีแต่มีเนื้อหมูอยู่ในตู้ไว้ จริงว่าสิเฮ็ดน่ะสิซื้อหมูเด้งมาเฮ็ดมันแซ่บแหมหมูเด้งใส่หมูเด้งหมูเด้งเด้งดึงเด้งดึงเอามาสิ
เดี๋ยว มันหนองมันไง
เอามาขอเห็นนะ
อันน้อยอันใหญ่เห็นไหม สเตอุ้ยใส่ทานใส่สเต
นี่แหละจ้า นี่แหละจ้า
ตัวเก่า
นี่แหละหนึ่งถาดนะคะ เดี๋ยวเวลาห่อมาแล้ว มันก็จะได้กี่ถาดก็ดูเอานะคะ อันนี้เนาะนะคะ ก็ข้างหม้อซึ่งไว้เลยห่อแล้วก็อันนั้นไป หนึ่งหรือว่าเจแล้วเสียมาหนึ่งอยู่บ้านก็แล้วแต่เล่า ห่อแล้วไปแล้ว
ให้หนึ่งกินบ่เลย
หนึ่งกินสะกอนนั่นบ่ได้ฝ้าวก็บ่เป็นหยังอยากอยู่นำกันก็ได้เนาะญาติว่าฝ้าวนะคะ อันนี้ก็คือเฮ็ดขนมเด้อจ้ะเด้อ FC ทั้งหลายค่ะ อันนี้กำลังปั่นค่ะ ปั่นขนมอยู่จ้าเหลือแต่ห่อนะคะเหลือห่อบาที่หนึ่งเหลือใส่ล่อใส่ซุปอยู่ค่ะ ตอนนี้คือล่อใส่ซุปอยู่นะคะ ใส่เพิ่นท่านแหละเอามาให้อยู่นะคะเดี๋ยวเฮาสิมา เฮ็ดให้กับ FC ได้เบิ่งกันนะคะ พี่น้องเฮานะคะ FC ของเฮาบางคนก็บ่ได้อยู่บ้านนะคะบ่ได้อยู่บ้านไปอยู่ต่างจังหวัดไปเฮ็ดการเฮ็ดงานได้เบิ่งแล้วโอ้ขึ้นฮอดบ้านเด้ยามใดสิได้มาอยู่บ้านเพิ่นว่า หนุ่มสาวโรงงานเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่เจ๊ เนาะ เบิ่งสีผมบ่งามบ่
เป็นไง
น่ะว่าอยู่มันสิออกคำนี่ มาอยู่
งาม
นะ ไปตลาด มื้อใดวะ เขาว่า คุณแม่ เขาว่า โอ้ คุณแม่แล้วเนาะ แม่นเดี๋ยวเพราะว่าเด็กน้อยมันเรียนจบใหม่ มันเอิ้นเฮาคุณแม่ มันก็เอิ้นถืก อย่าไปหายเขาเด้ เอาเอิ้นเฮาแม่ อย่าไปหายเขาเด้อ
เขาบอกว่าคุณแม่แล้วก็เฮาก็มีลูกเอง
เออ เขารุ่นลูกเฮาได้ เฮาเฒ่าเดี๋ยวได้รอ 40 กว่าปีแล้ว โอ้ย ปีหน้ายังสิเฒ่าอีกอยู่ ปีนี้เฒ่าซ้ำนี่ ปีหน้าเฒ่าอีกปี นี่อัปเดตนะคะ อัปเดตเฮ็ดขนมนะจ้า รีวิวค่ะ ก่อนขนม โอ้ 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 นี่แหละค่ะ รอแต่ใส่แบบที่นี่เนาะเจเนาะ ก็ใส่นะคะ อันนี้ก็คือขนมจ้า ขนมจ้า
มันก็สังเกตนะ เป็นจังได๋น่ะ มือเพิ่นคือบ่เปื้อน
แม่น ปกติอ่ะ เฮาคั้นน้ำเย็นน่ะ มันสิเป็นติดมือ เออ สูตรใหม่คั้นน้ำร้อน เคล็ดลับว่าไม่ชื่อ จะนาเฮ็ดอีก
ก็บอกคือจะบอกก็บอกไปก็บอกคือตัวเอง
จ้า บอกคอยก็บ่เฮ็ด <laughs> นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เตรียมแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ
ไม่ใช่
ปั้นขนมนะคะ ไว้ค่ะ ใส่ เดี๋ยวใส่เฮาสิมาอัพอีกเทื่อนึงนะคะ
มันก็เป็นตะกินอยู่บ่
แซ่บ
ใส่นั่นน่ะ
ล้างมือก่อนเด้อ
ให้มันสิขาดเสีย
ฮะ
ให้มันสิขาดเสีย โอ้ย เฮ็ดเฮิง
แซ่บบ่
แซ่บบ่
ค่ะ กำลังสิอันนี้เด้อค่ะ เด้อ ว่าที่นี่กำลังสินวด กำลังสิเอาใส่แป้งนะคะ ค่ะ กำลังแล้วแล้วค่ะ ที่นี่ใบตองเตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
มัน
นี่ค่ะ ใบตองเตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่นกำลังอันเฮ็ดห่อขนมได้อค่ะ บาดที่นี่นะ กำลังห่อ ผู้หนึ่งก็เอาผ้าปิดหน้าไว้คือโจรนี่แหละ ผ้าปิดหน้าไว้
เอาอนามัยโลกเนาะ
อนามัยโลกบ่ เอาห่อซะแม่ เพิ่นได้สิห่อใบตองมา ก่อนสิตัดสายใส่ เจ้าก็ห่อใบตองเหรอยาย มันจังแล้วไว้ เฮ็ดขนมเด้อจ้า เฮ็ดขนมเด้อจ้า
โอ้ย นี่กินน้ำก็ได้
นี่
ชิมแล้วก็ต้องกินน้ำ แล้วก็กินน้ำก็เป็นอันอยากหักอยู่
พริกไทยปวดบ่เนาะ
นะ เบิ่งใจอีนั่นนี่
นี่ละค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องปรุงใส่เข้มจ้ะ
เอาไปทอดกินเลยเชื่อนะแปลกครับ
เฮ็ดแต่เก่า ตัวนั้นมาหลักกินใส่นั่น
เดี๋ยวนี้บ่มีคนรู้
เย็นมาดู ลูกต้องมากินใส่นั่น แกสูเฮ็ดก่อนนี่รู้สึก
ใส่เข้มมันก็ต้องเข้มแม่นบ่ นี่ละค่ะเฮ็ดขนมจ่า
การเสร็จไปตองนี่มัน
มันบ่ทิ้งเลยหรอก
อันเดี๋ยวได้บ่
โอ้ด้วยสิไปต่อ
มันกินเองเลย
ว้ายเรื่องของพระเจ้าเลยเนาะ
เดี๋ยว
เขากินอิ่มแหละเพิ่นว่าเขาเห็นแหละ
ออกไปเพื่อยังขัวใส่อยู่ ขัวอีอ่อน
เฮ้ยมันห่อแต่กูไปร้านค้า
จ้าอันนี้ก็คือห่อขนมเด้อค่ะเด้อกำลังสิห่อขนมเด้อค่ะเด้อใส่ใส่เข้มจ้ะใส่เค็มค่ะใส่เค็มค่ะ
มันยังใส่
ชื่อจะไปใส่
หัวมา
ชื่อพวกอย่างนั้น
ไปเอา
นี่แต่บอกลูกเนี่ย
เอาน้ำมันมาให้ในหน้ามันมือมันบ่มือนี่
กินเบียร์มันแข็ง
ฮะ
กินเบียร์มันแข็ง
เป็นไงจะแข็ง
หมดเปลี่ยนแข็ง
จังกับพวกแข็ง
หมดเส้นน้ำมันนี่ยังอ่อน
ที่แรกมันก็พอดีอยู่ เพราะว่าข้ากันแล้วข้ากินไหม สาวอยากกินนะว่าพอดีใส่กับไปอีกเข้ม โอ้ย นวดไม่ก็ได้เด้อบ่ได้ให้มัน นวดไม่อยู่บ่
นวดแป้งสุกโพด
ไม่ใส่น้ำร้อนมันก็สุกแล้วเนาะ มันบ่แม่นน้ำเย็น
ว่าเฮาอาศัยว่ากินลวด บ่ต้องทาแป้งสุก แป้งเฮาสุกไว้แล้ว แป้งบ่สุกก็เดือนหนึ่ง ยังอยู่ส่วนหนึ่ง เอาไปกิน เป็นยังเป็นแป้งอยู่ อุ้ย ลุกลุก
นะ หมกห่อแล้ว แล้วสิเอามานึ่งถาดนี่ ซึ่งนี่นะคะ เดี๋ยวก็จะนึ่งได้ค่ะที่นี่ อันนี้นึ่งเตาแก๊สเด้อ เอ้ย นึ่งเตาถ่านเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้นึ่งเตาแก๊สเด้อจ้ะ โอ้ย โอ้ย วาง วาง วางไม้ก่อน มันสิขวาง เดี๋ยวเด้อ นี่แหละค่ะ นี่ อันนี้ก็คือนะคะ ถาดแรกได้นี่ ถาดซึ่งถาดแรกนะคะ กำลังเฮ็ดแล้วเนี่ย ถ่านเต็มเตาเลยพี่น้องเอ้ย แล้วถาเบิ่งเด้อว่ามันสุกแล้วสิเป็นจังใด อันนี้ก็คือห่อขนมหมกไส้เค็มค่ะ ห่อข้าวสากค่ะ ห่อรอบที่สองนะคะเนาะ โห และปีหน้าพุ้นแหละจะได้ห่ออีกเทื่อนึงอ่ะ ที่นี่อัปเดตให้กับพี่น้องเฮาได้ติดตามเบิ่งนะคะ ว่า โอ้ย เห็นเวลาสุกแล้ว เห็นกินสิน้ำลายไหลนำได้นี่นั่น อันนี้ก็คือเจ๊เตียนเพิ่นมาห่อนะ มาปั้นขนม มือก็จักล้างคักหรือบ่ แล้วก็บ่จัก แซ่บอย่างเดียวละ ถ้าเบิ่งเด้อ บัดเทื่อมันสุกค่ะ จ้า นึ่งใกล้สิสุกแล้วเด้อจ้า เห็นบ่คะ ควันกับควันแท้ๆ บาดทีนี้ โอ้ย แต่แซ่บแท้นอ โอ้ เนี่ย เอามือจับเบิ่งนิ่มๆ แล้ว ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ถ้าจักหน่อยค่ะ คงจะสุกแล้วล่ะนะคะ อันนี้ก็คือใส่เค็มค่ะ ใส่เค็ม อันนี้คือใส่เค็มนะคะ ไส้เค็ม ใส่สามะปิ ใส่เบิดทุกอย่างที่ แต่ว่าบ่แม่นไส้เค็มถั่วเหลืองเด้อ อันนี้นะ ไส้เค็มแบบคือเฮาเฮ็ดขนมกะหรี่ปั๊บแบบนี้นะคะ มักกินไปแบบนี้นะคะ คือใส่เกี๊ยว ใส่บะหมี่เกี๊ยว บะหมี่อีหยังเนี่ยละไปนะคะ ตามนี้ละนะคะเนาะ อันนี้ก็คือถาดแรกนะคะ ถาดที่สองยังบ่ทันเอามานึ่งค่ะ อัปเดตให้กับพี่น้องแฟนเพจของพี่น้องทางที่ติดตามนะคะ ช่องของเจ๊ฟ้านะคะเนาะ เอามาเรียกน้ำย่อยนะคะ หลายคนนี่ โอ้ย อยากกินนำเด้ เพิ่นสิว่าเลยค่ะ รอบนี้จะเป็นไส้หวานเด้อจ้าเด้อ รอบนี้จะเป็นไส้หวานจ้า ผ่ามะพร้าว ฟันมะพร้าวอยู่ค่ะ ครัวบ้านนอกเด้อค่ะเด้อ อย่าสุเบิงเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะ อีพ่ออีแม่เฮาพาอยู่แบบนี้ มันเปื้อนกะซ่างมันนะ นะคะ อันนี้อัปเดตให้กับนะคะ สำหรับผู้ที่อยากกินไส้มะพร้าวจ้า อันนี้ก็คือจะขูดเอามะพร้าว เอาไปใส่หยัง เอาไปคั่วใส่น้ำตาล แม่นบ่ บ่ได้ใส่ชูรสเนาะ อันนี้เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
น่านี่มะพร้าวอ่อนเด้อจ้านี่ค่ะผู้ฟันมะพร้าวนะคะปิดหน้าปิดตาว่าแม่โจร <laughs> จังแม่นคักเจเตียนคนสวยจ้า
อ้าว
เจเตียนจ้า
ยุคโควิดเนาะ
จ้า จ้านี่ก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งกำลังซุกนะคะหนึ่งนี่แหละเอาออกมาเบิงนะคะ นี่เด้ค่ะกับเป็ดตาแสบอยู่ได้ค่ะนี่นะคะ นี่โอ้ยมันฮ้อน เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ โอ้ยเดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวลืมเอาช้อนมา สิตักให้เบิงนะว่านี่แหละข้าวหนึ่งซุกแล้ว มันเป็นจังได นี่ค่ะ นี่ไงคะนี่ไงคะ นี่ต่อไปหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งนี่โอ้นี่แซ่บแน่นอนค่ะนี่แหละก็คือไส้เค็มค่ะไส้เค็มฝีมือเจเตียนกับเจฟ้าด้วยจ้าเด้อ อันนั้นแม่ครัวเย็บพ่ออันนี้นะคะนี่แหละค่ะเรียบร้อยโอ้งามเด้อค่ะงามเดี๋ยวจะมีการชิมให้เบิงอยู่จ้าอันนี้เอาเป็น step step เนาะจ้าเนาะ จ้าอันนี้ถาดที่สองเด้อจ้าเด้อถาดที่สองฝีมือยายพ่อเด้อจ้าอันนี้นะ ใส่เข้มคือเก่าค่ะอันนี้ใส่เข้มคือเก่าค่ะอันนี้ใส่เข้มนะคะ ถาดนี้ถาดที่สองค่ะ อัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งกันนะคะถาดแรกคือสิซุกอยู่แต่ก็เอาใส่ไว้แล้วเนาะ อุ๊บอุ้ยหอดเด้อู้ลวกมือลวกมือมือพองเลย นี่ค่ะอันนี้ก็เอาขึ้นข้างบนนะคะ ถาดนี่ก็เอาขึ้นข้างบนแต่ว่าซิมเมื่อกี้นี่แซ่บอยู่ค่ะ เติมแล้วจ้าเติมแล้วเติมน้ำแล้วเพราะยันมันใหม่หมออีกยัน มันใหม่หวดที่เจฟ้าเห็ดมือนะ มันใหม่หวดค่ะอันนี้นะคะเนาะอันนี้ก็คือไส้เค็มจ้าต่อไปก็จะเป็นเมนูไส้หวานนะคะอัปเดตนะจ้าอัปเดตละค่ะอัปเดตนะคะ จ้าแล้วเด้อจ้าเด้อหุ่นปิดปากอีกแล้วเจเตียนอย่าคนเห็นอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือนะคะใส่มะพร้าวจ้าอันนี้ใส่มะพร้าวเด้อจ้าเด้อใส่มะพร้าวจ้ากำลังนี่แหละค่ะอันนี้คือเตรียมโตซีฮอค่ะเตรียมโตซีฮอนะคะเตรียมโตซีฮอแม่วันก็คือมีแทะมานี่นะคะอันนี้ก็คือใส่มะพร้าวนะคะตอนนี้ปั้นขนมอยู่จ้าเดี๋ยวห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาสิมารีวิวอีกนะคะอันนี้ก็คือใส่มะพร้าวคั่วมะพร้าวจ้า ห่ออะไรแล้วจ้าอันนี้ใส่หวานจ้าใส่หวานจ้าเจเตียนห่อแล้วจ้า
จ้าตื่นเต้น
เจเตียนห่อแล้วจ้า เดี๋ยวก็ได้หนึ่งละค่ะรออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเต็มซึ่งก็ได้หนึ่งแล้วจ้าอันนี้ก็คือใส่หวานค่ะ